สำหรับผู้ชายนะคะที่โทรเข้ามาเมื่อกี้นะครูจะตอบในไลฟ์สดเลยนะว่าผู้ชายควรใช้สูตรไหนนะคะจริงๆแล้วผู้ชายนะคะผมจะสั้นเนาะผู้ชายส่วนมากผมสั้นแล้วก็สระผมทุกวันนะคะฉะนั้นสูตรที่เหมาะกับผู้ชายนะคะคือสูตร มะพร้าวค่ะนะคะ ทำไมสูตรมะพร้าวถึงตอบโจทย์คุณผู้ชายนะคะเพราะว่าคุณผู้ชายอ่ะ ผมเขาจะเส้นแข็งเส้นหนานะคะแล้วก็กิจกรรมกลางกลางแจ้งอ่ะเยอะนะคะฉะนั้นผู้ชายนะคะแนะนำว่าให้ใช้สูตรมะพร้าวเพราะว่ามะพร้าวจะเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างเร็วนะคะผู้ชายฟังให้ดี นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ผมอยากโศกอยากโศกเนาะผมเส้นแข็งนะคะเส้นหนานะคะคุณจะต้องใช้สูตรน้ำมันมะพร้าวนะคะแต่ถ้าผู้ชายเป็นคนที่กลุ่มผมธรรมดานะคะผมยาวนิดนึงพวกรองทรงเนาะแนะนำว่าให้ใช้สูตรเคราตินนะคะถ้าต้องการผมนิ่ม นะคะแต่ถ้าผมเส้นใหญ่นะคะต้องใช้สูตรมะพร้าวโอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะคะผู้ชายผมเส้นใหญ่นะคะผมหยักโศกผมหงอกหนาหงอกเยอะนะคะหงอกกรรมพันธุ์นะคะแพ้หงอกให้ใช้สูตรมะพร้าวสีดำนะคะ สีมะพร้าวนี่คือข้อดีของเขาก็คือนะคะมันจะเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างเร็วนะคะมันแก้ปัญหาของกลุ่มผู้ชายสูงอายุนะคะแล้วก็วัยกลางคนค่ะ ผลลัพธ์หลังใช้ก็คือนะคะคุณจะดูหนุ่มขึ้นนะคะ ถ้าคุณเดินมาสองคนกับเพื่อนของคุณนะคะ ส่วนมากคุณเชอรี่จะมีแบบพวกตำรวจทหารนะคะเยอะมากที่เป็นลูกค้าทั้งลูกค้าเก่านะคะแล้วก็ลูกค้าใหม่ นะคะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ผมหงอกนะคะผู้ชายนะคุณผู้ชายนะ ผลลัพธ์หลังใช้นะคะคุณจะดูหนุ่มขึ้นนะคะถ้าคุณเดินไปกับเพื่อนน่ะนะคะคุณจะดูภาษีดีกว่าคุณจะหนุ่มขึ้นบางคนผู้ชายอาจแก่ช้านะคะแต่ผมหงอกจะขึ้นเร็วนะคะวิธีการแก้ก็คือถ้าคุณอยากหนุ่มนะคะยังอยากหล่อเหมือนเดิมอ่ะนะคะให้คุณใช้แชมพูย้อมปิดหงอก Mokeru นะคะ แชมพูตัวนี้มันแก้ปัญหาทำง่ายค่ะไม่เหม็นไม่เลอะไม่ติดหนังศีรษะนะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ภายในยี่สิบนาทีนะคะ คุณก็ทำตอนผมแห้งนะคะแล้วก็ใส่แชมพูนะคะทั่วหัวนะคะที่ร้านจะแถมถ้วยโกรกหวีโกรกถุงมือนะคะคุณไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะแล้วก็แถมเคราตินด้วยหกสิบมิลลิลิตรอีกหนึ่งซองนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ชมไลฟ์อยู่นะคะนะคะแล้วก็หมักทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะคะตรงไหนงอกหนานะคะให้คุณอัดหวีซ้ำนะคะ ตรงไหนงอกหนาให้คุณอัดหวีซ้ำนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่า แชมพูตัวนี้นะคะถ้าคุณทำแบบสระจะไม่ติดนะคุณต้องนวดนวดคลึงคลึงนะคะหรือใช้หวีอัด บริเวณที่งอกหนาก็ได้นะคะจากนั้นนะคะตัวนี้หลังจากที่คุณหมัก ยี่สิบนาทีปุ๊บนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากผมงอกเป็นผมดำนะคะจะเปลี่ยนจากผมขาวเป็นผมดำนะคะเพียงแค่หมักยี่สิบนาทีนะคะ สูตรสีดำนะคะ ถ้าคุณใช้แล้วผมไม่ดำนะ ยินดีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ มะพร้าวจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตามในไลฟ์สดเลยนะคะ นี่คือสูตรมะพร้าวนะคะ จะมีสองสีค่ะ สีดำกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ผู้ชายเขาแนะนำว่าให้ใช้สีดำจะเหมาะกว่านะคะ สีดำทำให้หน้าไม่ดุนะคะ หน้าไม่ drop ด้วย มันได้งานธรรมชาตินะคะ ในรีวิวที่คุณเห็นนี่คือเป็นรีวิวของพี่เขย Cholly นะคะ ใช้เข้าเป็นโหลแล้วอะ พี่เขยคือผมเส้นแข็งหงอกหนานะคะ แล้วก็ใช้มาติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง พี่เขยชมตลอดเลยว่าบุคลิกดีมั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นไม่เลอะด้วย คือมันดีจริงๆนะคะ ต้องมีจริงๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ ที่มีปัญหาเรื่องผมหงอกนะคะ แล้วมันกวนใจนะคะ มาทำให้เสียบุคลิกภาพดูแก่นะคะ ฉะนั้นนะถ้าเกิดคุณอยากดูหนุ่มนะคะ อยากดูสาวอยู่เสมอนะคะ อยากดูดีกว่าคนในวัยเดียวกันนะคะ แนะนำว่าให้ใช้โมเครุสูตรมะพร้าวค่ะนะคะ ผู้ชายเน้นสีดำเนาะนะคะ มันแก้ปัญหานี้นะคะ ทำให้คุณแบบสร้างความมั่นใจนะคะ มีความดูหนุ่มขึ้นน่ะนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สแกนบาร์โค้ดเลยนะคะ หรือโทรมาปรึกษาสภาพเส้นผมก่อนก็ได้นะคะ เลือกให้เหมาะตามสภาพเส้นผมคุณนะ อ่ะย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าใครนะคะซื้อในไลฟ์สดนะ จากราคาปกตินะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณ Cholly ให้นะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แชร์ลงกลุ่ม สาม กลุ่มค่ะนะคะ แชร์หน้าเฟซหนึ่งนะคะ แล้วก็แท็กเพื่อน สาม คนนะคะ ราคานี้ให้เพียง สาม ท่านนะคะ เฉพาะ ซี เอฟ ในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ